สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับยาอีกแล้วนะคะ แม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะทุกคน จริงหรอ แอบหยิบเขามาเลี้ยงโตแล้วจะโชคดี โอ้โห จริงหรอ แอบหยิบเขามาเลี้ยงโตแล้วจะโชคดี โอ้โห อันนี้เป็นความเชื่อนะคะทุกคน วันนี้เราก็ไม่รู้นะคะว่าความเชื่อนี้จะเป็นอย่างไร แต่โบราณท่านว่าเมื่อเราแอบหยิบมาสักหนึ่งต้นแล้วเราเลี้ยงโต เขาบอกว่าความโชคดีจะมาเยือนแน่นอนค่ะ แต่ว่าหากเราเลี้ยงแล้วเขาออกดอก อันนั้นนะคะ เขายิ่งบอกว่าจะนำโชคลาภและเงินทองเข้ามาไม่ขาดสายเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็ลองไปทดลองดูนะคะทุกคน แต่ที่แน่ๆค่ะทุกคน ไม้มงคลนี้นะคะ มีสรรพคุณครอบจักรวาลเลยจริงๆค่ะทุกคน นั่นก็คือว่านหางจระเข้ค่ะ เขาบอกว่านะคะ เป็นยาฆ่าเชื้ออย่างดี ช่วยสมานแผลนะคะ
รักษา
แผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวกนะคะทุกคน และที่สำคัญนะคะ เขาดูดซับสารพิษจำพวกฟอร์มัลดีไฮด์ได้ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าสรรพคุณดีเหลือเกินค่ะ ดังนั้นวันนี้ยาจะมาบอกเทคนิคนะคะ จริงๆยาหยิบแอบตามโบราณนะคะ ก็คือยาไปแอบหยิบของเพื่อนๆเนี่ยค่ะ จริงๆเป็นของน้องยานะคะ หรือของยาจะไปหยิบเอาต้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ ทุกคนยาจะให้ดู ยาจะไปหยิบเอาต้นเล็กๆแบบนี้มาแล้วยาก็มาปลูกค่ะ แต่วันนี้สิ่งสำคัญที่ยาจะบอกนั่นก็คือ ปลูกยังไงใช้วัสดุอะไร แล้วทำให้ต้นเขาโตไวนะคะ เรามีแค่หนึ่งหน่อเล็กๆแบบนี้ แล้วเรามาปลูกแล้วเขาโตขนาดนี้ แล้วแตกหน่อเยอะแยะแบบนี้ วันนี้ยาจะมาเฉลยค่ะ ว่าใช้เทคนิคอะไรในการปลูกนะคะ มาดูกันเลยค่ะทุกคน การปลูกนะคะทุกคนก็คือเราใช้หน่อนะคะ จะเป็นเล็กๆหรือใหญ่แล้วแต่เลยนะคะ ทุกคนเราก็เอาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะทุกคนเขาก็จะมีออกรากเนี่ยค่ะ จริงๆยาขอแนะนำให้ใช้ต้นเล็กๆประมาณนี้นะคะทุกคนเขาจะเกิดเร็วมาก เพราะว่าเรามีวิธีนะคะ ที่จะกระตุ้นให้เขาเนี่ยเกิดรากและ โตไวมากๆ นี่ยาใช้เวลาไม่ถึงเดือน จะโตไวมากๆ และที่สำคัญ นะคะทำให้เขาเนี่ยค่ะ แตกหน่อเยอะมากนะคะ ทุกคนเนี่ยเห็นไหมคะ เล็กๆๆๆเต็มไปหมดเลยค่ะ เทคนิคก็ไม่มีอะไรมากหนึ่งค่ะ ใช้ต้นอ่อนประมาณนี้นะคะ จะอยู่ประมาณสักครึ่งนิ้วยานี่นะคะ เห็นไหมคะทุกคนนี่ประมาณนี้ค่ะ 1 นิ้วชี้ของตัวเองนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้นี่ค่ะ เทคนิคที่ยาบอกใช้มะพร้าวสับนะคะ แช่น้ำเพื่อลดสารเทนนินออกไปนะคะ และใช้นะคะจะเป็น กระถางแบบไหนก็ได้นะคะ วันนี้ยามีกระถางที่เป็นนะคะดินเผาเล็กๆนะคะ ยาจะนำไปประดับไว้ที่โต๊ะทำงานนะคะทุกคน เราใช้แค่นี้เลยค่ะ แล้วเราก็ปลูกนะคะทุกคน ใส่ให้แน่นพอสมควรนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้เราก็ไม่ต้อง แทบจะแบบว่าลดน้ำนี่นะคะ ให้ลดน้ำอาทิตย์ละครั้งพอค่ะ เพราะว่านะคะว่านหางจระเข้นี่นะคะ ทุกคนเขาไม่ค่อยชอบน้ำแต่หากใครนะคะ ให้เขาเจอแดด 100% นี่จะดีมากๆเลยนะคะ แต่ใครเจอแดดรำไรก็โอเคค่ะทุกคน คือเขาอยู่แดดได้เลยนะคะ ดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนเราจะได้ต้นประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะเราจะได้ต้นประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ โอ้สวยมากๆเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วเทคนิคของยาก็อยู่ตรงนี้ค่ะ นั่นก็คือนี่ค่ะจะเป็นน้ำโค้กนะคะ2ช้อนโต๊ะยาจะผสมน้ำนะคะ ประมาณครึ่งลิตรค่ะทุกคน เราก็จะนำมาลดนะคะ เพื่อเป็นอาหาร คือเร่งรากนะคะ และก็แตกหน่อดีมากๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครมีอยู่ก็ลองทำค่ะ ยาไม่ได้ใช้อะไรเลยค่ะ ยาใช้แค่นี้เองค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ จะได้ต้นไม้ มงคลสวยๆนะคะ ว่านหางจระเข้ที่สวยโตไวแตกหน่อเก่ง ใช้วิธีเทคนิคนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ อย่าลืมไปลองทำกันดูค่ะ วันนี้ สวัสดีค่ะทุกคน